สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่จะพาน้องๆมาเล่นเกมการจำลองเป็นแมลงสาบนั่นเองค่ะ ก็คือเกมนี้ไม่ยากค่ะทุกคน คือเขาจะมีแบบว่าของที่เราต้องหามานะคะ ให้ครบเนอะเห็นไหมคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราได้ของมาให้เรามาวางจุดนี้นะคะ ก็ทั้งห้องก็ช่วยกันหาได้ค่ะ เมื่อพร้อมแล้วเราไปเริ่มหาของกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแมปใหม่เนอะค่ะทู Twiddler กับขนมอ้อยนะคะทุกคน เราก็ไปหาเลยค่ะ ก็หาในบ้านเนี่ยแหละค่ะ เดินไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆค่ะ ก็ดูไปเลยนะคะ ตรงนี้คนอย่าไปโดนนะคะ ทุกคนตุยนะ <laughs> แล้วก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะเป็นจุดแต่ละจุดเนอะซึ่งอาจจะเวียนหัวนิดหน่อยนะ แต่มันก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ เราก็เดิน เราจะพูดว่าเราเดินได้ไหม เราก็คลานเหรอ เราก็เดินนั่นแหละทุกคน เราก็เดินไปทั่วห้องเลยค่ะ หาของ นี่ไงทุกคน Twiddler นะคะ ก็จะหน้าตาเป็นเส้นๆแบบนี้เลย ให้เรากดมานะ แล้วก็ลากมา เห็นไหม ลากมานะคะ แล้วก็ไปวางตรงจุดที่พี่บอกให้วางนั่นเองค่ะทุกคน จุดแรกที่พี่บอกเลยนะ หรือบนเขียง ให้เราไต่กำแพงขึ้นไปนะคะ แล้วก็เดินมาวางตรงนี้นะคะ แล้วก็กดวางค่ะ เห็นไหมทุกคน เรียบร้อยนะ Twiddler ก็ขึ้นมานะคะว่าเราตามหาเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปคันอ้อยขนมเหรอ อ้อยขนมตอนแรกพี่ก็งงๆมันคืออะไร พี่ก็หาแล้วนะคะ ไม่เจอ ก็เลยทำการเปลี่ยนภาษานั่นเองค่ะทุกคน ก็จะเป็น candy cane นะคะ ซึ่ง candy cane จะเป็นขนมลูกขวาดอะลูกอมอะที่มันเป็นลูกอมไม้เท้าอะทุกคน ซึ่งเราต้องหาให้ได้ มันขาดอยู่อันเดียวเนอะ เราก็จะเดินวนรอบบ้านหาตามจุดต่างๆ ที่คิดว่าน่าจะมี พี่แนะนำก็ให้เราปีนหาที่สูงๆก่อนเริ่มจากสูงๆนะคะ นั่นไงทุกคน เราเจอแล้วค่ะ candy cane ก็จะทำการขึ้นไปหยิบมาเนอะ ล่วงค่ะ อีกรอบค่ะ นี่ได้มาแล้วกดหยิบมาเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลากไปไว้ตรงเขียงนะหรือจุดที่เราต้องนำไปไว้อะก็จะอยู่กลางห้องนะคะเอ้ย ซึ่งพี่สับสนห้องนิดหน่อยนะคะ ก็จะเป็นห้องนี้นั่นเอง ตอนนี้พี่สังเกตนะคะว่าเราถือยังไง ตอนแรกนึกว่าผูกคอมานะคะ ไม่ใช่นะคะ มันเป็นเส้นอะไรก็ไม่รู้ออกจากตัวเรา ตอนนี้เราก็ไต่กำแพงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็นำมาวางจุดนี้ เห็นไหมคะ ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยเนอะ ก็หาง่ายๆประมาณนี้ค่ะ คือหาของเดิมๆวนไปวนมานะคะ แรกๆก็สนุกนะคะ แต่ของมันมีเดิมๆมันก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่เนอะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะคะทุกคน คุกกี้นะคะ ตัวนี้พี่ก็จะหยิบมานะคะ เป็นของที่เราต้องหาเช่นกัน เราไม่จำเป็นจะต้องวางเนอะ ให้มันแบบว่าเข้าไปอยู่ในจุดไอเนี้ย จุดเขียงให้ได้เป็นเส้นขาวๆแค่เนี้ย ก็จะได้แล้วนะ ยังไม่ได้วางเลยนะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราอยากจะโยนทิ้งใช่ไหม <laughs> มันโยนได้นะทุกคน ก็คือของมันเซฟอยู่แล้วว่าเราหามาสำเร็จแล้ว เห็นไหม มันขึ้นเด้งเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จุดคนนะคะทุกคน ถ้าโดนแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะ ก็บินไปเลย แล้วก็ตุยโดยไม่ทราบสาเหตุ <laughs> คือคนยังไม่ทันตบเราเลยแล้วเราตุยแล้วอะ แล้วก็มีรถไฟนะคะ ที่พี่ชอบไปขึ้นเล่นนะคะ ก็คือตรงนี้นั่นเอง น้องๆสามารถมาขึ้นรถไฟได้นะคะ ไม่รู้ว่าทำทำไมทำเพื่ออะไร แต่ก็นั่งไปเลยค่ะ อยากเป็นแมลงสาบที่ขึ้นรถไฟอะทุกคน <laughs> ดูดิแมลงสาบขึ้นรถไฟ นี่ก็จะคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ เกมก็จะเป็นเกมแนวหาของนะคะ สำหรับวันนี้พี่ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน